สวัสดีครับ HEADSHOT 10 ปืนที่ได้รับความนิยมที่ใช้ในเกมมากนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัดทำคลิปนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณความคิดเห็นแตกต่างกันได้คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เริ่มกันที่ลูกซองกันก่อนเลยนะครับ มีปืนอะไรเจ๋งๆ น่าใช้กันบ้างนะครับ Jackhammer นะ อัตราการยิงนะครับ 74,000 Max 10 อัตรา 3 นะครับ reload 2.34 นะครับ มีแรงถีบ 0.9 ลูกซองจะมีจุดเด่นในเรื่องของการยิงในระยะประชิดนะครับ ยิงแต่ละนัดออกมาเป็นจำนวนหลายนัดนะครับ แต่ไม่เหมาะกับการยิงในระยะไกลนะครับ ใช้เป็นปืนรองนะ ไม่ค่อยเอามาใช้เป็นปืนหลัก ส่วนด่านที่เหมาะที่เอามาใช้ก็หมวด ด่าน FPS 1 ต่อ 1 กับ 2 ต่อ 2 ที่แผนที่ไม่ใหญ่มากนะครับ หรือโหมด COOP นะฮะ โหมดบอสก็เหมาะนะฮะในกรณีที่แบบว่าบอสมาจำนวนมากๆในระยะประชิดก็สามารถสับเป็นปืนรองขึ้นมาเพื่อยิงในระยะใกล้ได้นะ หากเป็นด่าน FPS นะฮะ กรณีที่วิ่งเข้ามาเจอศัตรูฝ่ายตรงข้ามในระยะใกล้ก็เปลี่ยนเป็นปืนรอง ยิงจะแสดงผลได้ดีกว่าในกรณีที่แลกกันในระยะใกล้ๆนะครับ ข้อเสียอีกอย่างของปืนประเภทนี้ก็คือ ใช้เวลาในการยิงในแต่ละนัดช้าครับ แล้วก็ reload ช้าด้วยนะฮะ แต่มันก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือไม่จำเป็นจะต้องยิงหัวก็ได้ปืนชนิดนี้นะ ยิงลำตัวก็สร้างความเสียหายได้สูง เพราะจำนวนลูกที่ฝังกระจายออกไปมันมีจำนวนหลายนัดนะครับ สังเกตจากการเล่นนะครับ ผมพยายามจะวิ่งเข้าไปนะ จะวิ่งเข้าไปยิงให้ใกล้ที่สุด เพราะว่าถ้าเรายิงในระยะใกล้ๆเราจะได้เปรียบกว่าเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูปืนอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ลูกซองที่2นะครับ ตัวนี้ก็มีพลัง 74,000 เป็นอัตราสูงสุดนะครับ ถ้าอัปเดตสูงสุด แล้วก็มีแม็กยิงได้ทีละ1ครั้งเท่านั้น แล้วก็มี 12 นะครับ ยิงออกทีละ3ลูก ข้อเสียของปืนนี้ก็คือ reload ช้ามากนะครับ ในบรรดาปืนลูกซองนะครับ 2.82 แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือ ยิงออกมาทีละ1 แต่ว่าออกมาทีละ3ลูกนะฮะ ปั้ง ปั้งนะ ปั้ง ออกมาทีละ3ลูก ในส่วนใหญ่ลูกซองนี้เขาก็จะเอามาใช้เป็นปืนรองเป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไอ้ด่าน FPS นะฮะ1 ต่อ 1 2 ต่อ 2 แผนที่แคบๆอย่างแผนที่หิมะตรงนี้เนี่ยก็ใช้ตัวนี้เหมาะเลยครับ เพราะมันระยะมันใกล้อยู่แล้ว จะได้เปรียบนะฮะ ยิงเข้าไปก็วิ่งเข้าไปยิงลำตัวเลยก็ได้ไม่ต้องไปเล็งที่หัวก็ได้นะครับ มันโดนเยอะกว่านะ ถือว่าเป็นปืนโหดปืนหนึ่งนะครับ ซึ่งสมัยที่ออกมาใหม่ๆคือว่าโหดมากนะครับ ใครก็อยากได้ไว้ครอบครองนะ แต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ปืนที่ดีที่สุดนะครับ ในปืนลูกซอง แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นปืนที่โหดนะฮะ ต้องซื้อในราคาที่สูงอยู่นะฮะ หากว่าต้องซื้อนะ ใช้เพชรซื้อ สังเกตในการยิงนะครับ มันจะไม่ได้ยิงแบบตุ้มตุ้มตุ้มนะ มันยิงออกมาตึ้งตึ้งนะ มันออกมาทีละ3นัดนะฮะ เรียบร้อย โป๊ะทีเดียว โป๊ะโป๊ะ ผมจัดว่าแรงเป็นอันดับ2ของปืนลูกซองเลยนะตัวนี้ ดีที่สุดในปืนลูกซองณเวลานี้นะครับ ตัวนี้เลยจ้า AA 12 นะครับ อัตรา 5 แม็ก 15 โหลด 2.34 นะฮะ จุดเด่นเลยก็คือพลังยิงครับ 75,000 แรงที่สุดเลยนะครับ แล้วก็มีแม็กมากที่สุดด้วย 15 นะครับ ปืนตัวนี้จะเหมือนปืนลูกผสมนิดๆนะฮะ ไม่เชิงลูกซองซักทีเดียวนะ จะคล้ายๆกับพวก ปืน ไรเฟิลจู่โจมอะไรพวกนั้นอ่ะ มันเหมือนเป็นลูกผสม เพราะว่าปืนมันจะไม่แตกปลายนะครับ จะยิงได้ในระยะใกล้แล้วก็ในระยะกลางนะ ยิง ออกไปได้ไกลลูกไม่ค่อยกระจายวงกว้างนะครับ ค่อนข้างที่จะแม่นนั่นแหละปืนเนี้ย เหมือนเป็นลูกผสม กึ่งๆไรเฟิลนะฮะประมาณนั้น ก็ สามารถเอาไว้ใช้ปืนตัวนี้เป็นปืนชนิดเดียวของปืนลูกซองที่ผมแนะนำว่า สามารถเอาไปใช้เป็นปืนหลักได้เลยนะครับ ไม่เหมือนปืนลูกซองชนิดอื่นๆ ตัวปืนมีความสวยงามนะครับ ดูล้ำอนาคตมากๆ คลิปนี้ทำขึ้นมาก็ไม่ได้จัดอันดับนะครับ แค่เลือกมาว่าปืนไหนดีที่สุดใน10ปืนนะครับ ก็เลือกไม่ได้นะ เพราะว่ามันแล้วแต่คนชอบด้วยนะ มัน ขนาดผมยังนึกไม่ออกเลยว่าปืนอะไรมันดีที่สุดนะ บางปืนบางประเภทไรเฟิลลูกซองมันก็มีความเหมาะสมของมันอยู่แล้วนะ ใช้แต่ละงานไม่เหมือนกันนะครับ เราเข้าสู่ปืนกระบอกที่4นะครับ เข้าสู่โหมดใหม่ โหมดปืน sniper rifle นะครับ ไรเฟิลก็มีตัวดีๆหลายตัวเลยครับ เดี๋ยวผมเลือกมา2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะ โหดอยู่นะครับ มีตั้ง8ลูกเนี่ย แต่ผมไม่ขอนับรวมแล้วกันนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่า MSR Remington นะครับ พลัง 74,000 อัตรา2 แม็ก 7 โหลด 2.84 แรงถีบ 1.00 จุดเด่นของปืนนี้นะครับก็คือ ใช้เวลาในการโหลดเร็วนะฮะ แล้วก็มีแรงถีบน้อย แล้วก็จำนวนลูกมีด้วยเยอะนะฮะ ปืน sniper rifle นะครับ เหมาะกับการเอามาใช้เป็นปืนรองนะครับ แล้วก็เน้นจะอยากจะยิงหัวในระยะไกลนะฮะหรือว่า เอาคะแนนดีๆนะฮะก็ยิงหัวนะ เหมาะกับโหมด mission นะครับ แล้วก็โหมด PK นะ แต่ไม่เหมาะกับโหมด FPS นะฮะเพราะว่าโหมด FPS เนี่ย คุณจะมามัวแต่เล็งหัวคนอื่นแล้วเขาก็วิ่งมา มันไม่ได้ครับเขามันวิ่งสับหลอกฮะสลับฟันปลาคุณก็อดได้ยิงหัวนะ แต่ถ้าเป็นโหมด PK อย่างเงี้ยโหมดด่านพวกเนี้ยคือเราหมอบในบังเกอร์แล้วก็เล็งหัวนะ เล็งเป้าได้ลุกขึ้นมาเล็งเป้าได้นะฮะ มีแรงถีบเล็กน้อยครับแต่ไม่แรงมากนะครับยังอยู่ ในเป้านะครับเวลายิงแต่ละที Barrett M82A1 นะครับ พลังยิง 76,000 อัตรายิง 0.6 แม็ก 5 reload 3.4 นะครับก็มีแรงถีบ 1.54 นะ ข้อดีของปืนชนิดนี้ก็คือ เป็นปืนไรเฟิลที่แรงครับพลังยิงสูงนะ แล้วก็มีอัตราในการยิงแต่ละนัดเร็วกว่านะครับปืนก่อนหน้านี้นะ แต่ว่ามีแม็กน้อยครับแค่5แม็กนะแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ reload นานมากนะครับ 3.4 แถมยังไม่พอข้อเสียที่อันตรายที่สุดของปืนนี้ก็คือแรงถีบครับใช้แรงถีบถึง 1.54 คือแรงถีบแรงกว่าปืนก่อนหน้านี้ เกือบเท่าหนึ่งนะครับ ยิงแต่ละนัดนี่คือ หลุดจากเป้าอ่ะ เนี่ยฮะ ดีดหลุดเลย คือมันดีตรงที่มันยิงเร็ว คือมันยิงแต่ละนัดมันเร็วมากนะฮะ ไม่ถึงครึ่งวินะฮะ แต่ว่ามันจะเร็วมากแค่ไหนแต่ยิงแต่ละนัดอ่ะมันหลุดเฟรมอย่างเงี้ยมันก็ต้องกลับมาเล็งเป้าใหม่ปะ เพราะปืนก่อนหน้านี้มันยิงมันยังอยู่ในกรอบที่มองเห็นคนอยู่ในเป้าเล็งอยู่นะฮะ ยิงเร็วก็ไม่ดีครับมันหลุดเป้ามันก็ต้องกลับมาเล็งเป้าใหม่นะฮะเนี่ย ปึ้งหลุดนะดีดออกไปเลยฮะ มันยิงเร็วก็ไม่เกิดประโยชน์นะฮะ ถือว่าเป็นสไนที่ดีแล้วก็แรงที่สุดนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบตรงนี้แหละ ต่อไปก็ปืนกลนะครับแหมชอบมากปืนนี้นะ M16A3 นะครับ พลังยิง 74,000 มีอัตรานะครับ12 แม็ก 81 reload 3.85 ตัวนี้ไม่มีจุดเด่นนะครับแต่ว่าสมดุลในทุกส่วนนะฮะ ดึงข้อดีในทุกส่วนนะ ข้อดีของปืนกลก็คือจำนวนลูกเยอะแล้วก็อัตราในการยิงลูกออกมาเนี่ยเยอะนะฮะ ก็คือรัวเป็นตับอะเหมาะกับการที่ยิงพวกศัตรูที่มีจำนวนเยอะๆนะ เหมาะมาก แต่ข้อเสียของอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ มันแม่นสู้พวก ปืน ไรเฟิล snipe ไม่ได้นะครับ มันจะส่ายนะเวลายิงมันจะส่ายไปเองแต่มันไม่มีแรงถีบนะมันจะส่ายไปเอง ปืนกลเขาก็มักจะเอามาใช้เป็นปืนหลักกันนะครับแล้วก็เหมาะกับการเล่นในโหมด COOP นะฮะ แล้วก็โหมด PK เหมือนเดิมแต่ไม่เหมาะกับโหมด FPS ทำไมไม่เหมาะกับ FPS เพราะว่า โหมดพวก FPS นะยิ่งถ้าเป็นโหมด4ต่อ4อะไรพวกนี้แผนที่ใหญ่นะฮะ ยิงในระยะไกลๆแบบเนี้ยอย่างเงี้ย มัน ถ้ามันแผนที่มันใหญ่กว่านี้มันคือมันเรายิงไกลแล้วมันไม่ค่อยสร้างความเสียหายเท่าไหร่นะครับปืนมันส่ายนั่นเองนะ มันจะสู้ปืนไรเฟิลไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นด่านอื่นน่ะดีหมดครับ โหมด challenge ก็ดีนะครับ mission ก็ดีครับ ยิ่งถ้าเป็นโหมดตีบอสนะครับ COOP นี่ยิ่งดีใหญ่นะฮะพวก มากันเยอะๆนะเน้นยิงแบบป๊อปป๊อปป๊อปอะไรเนี่ยปืนกลเนี่ย เราจะได้เปรียบนะฮะจะเก็บคะแนนได้ดีเพราะจำนวนลูกเรามันเยอะนั่นเอง แต่ข้อเสียของปืนกลคือมันช้านะ โหลดช้านะครับต่อไป MG4 นะครับปืนนี้พิเศษเป็นปืน B นะเฮ้แล้วทำไมมันอยู่ในอันดับล่ะก็เพราะว่าปืนเนี้ย มันได้รับความนิยมคนใช้กันเยอะ หาชิ้นส่วนของปืนนี้ได้ง่ายนะครับจากโหมด COOP นะโหมดธรรมดานั่นเองนะมันก็เลยแบบว่าได้กันง่ายเพราะเล่นโหมดนี้กันนะ เราเอาไปแลกได้ปืนพวกนี้มา ตัวนี้ก็อัปเดตสูงสุดอยู่ที่ 63,000 เท่านั้นเพราะว่ามันเป็นปืน B นะครับไม่ถึง 70,000 กว่านะครับแต่มีจุดเด่นก็คือมีแม็ก 89 ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ดีที่สุดของปืนกลของตัวนี้นะครับมันเป็นลูกแม็กเยอะมาก มีแรงถีบน้อยนะครับแล้วก็ reload 3.85 เท่ากับปืนกลชนิดอื่น ปืน B ดียังไงก็คือมันหาง่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือต่อให้คุณมีปืน A ก็จริงแต่ว่าถ้าคุณไม่สามารถอัปเดตได้ถึงสูงสุดก็ไม่สามารถรีด ความสามารถได้เต็มที่นะครับ ใช่ไหม 74,000 ก็คือความสามารถสูงสุด4จันอย่างเงี้ยฮะดังนั้นถ้าหากว่าปืน B มันหาง่ายและมีวัตถุดิบชิ้นส่วนมาผสมง่ายกว่านะครับ มันก็จะดีกว่ากับปืน A นะ แถมปืนนี้นะฮะถ้าหากไปเล่นในโหมด COOP นี่จะได้เปรียบคนอื่นนะครับเพราะว่าแม็กของเรามีเยอะกว่าคนอื่นเขา 89 นะครับ ผมมักจะเห็นว่าคนที่ได้คะแนนอันดับ 1-1 อ่ะอันดับสูงสุดนะเขาจะใช้ปืนนี้กันนะครับ แล้วก็สังเกตจาก คะแนนอันดับของเซิร์ฟเวอร์นะฮะเซิร์ฟเวอร์ของไทยเราอ่ะสูงสุดก็มักจะเห็นคนใช้ปืนชนิดนี้กันนะฮะ โหมดสุดท้ายครับไรเฟิลจู่โจมนะฮะ M4A1 ก็ 74,000 นะฮะมีแม็ก 34 แม็ก reload 1.84 แรงถีบ 0.9 นะฮะคล้ายๆกันครับตัวนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันยิงออกมาทีละ3ลูกตอนแรกผมก็นึกว่ามันเจ๋งนะความจริงมันก็ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่หรอกมันยิงออกมาทีละ3ผมว่าตรงนี้มัน smooth กว่านะครับ จุดเด่นเลยก็คือ แม็กครับตัวนี้มีแม็ก 34 สูงนะครับแล้วก็ reload 1.84 ถือว่า reload เร็วที่สุดใน ไรเฟิลนะครับแถมมีแรงถีบน้อยด้วย 0.8 นะคือปืนเนี้ยมันจะนิ่งครับ ยิงปุ๊บแล้วมันจะไม่ค่อยส่ายนะครับเหมือนจะ นิ่งมากรถเหมือนรถแบบมีโช้คดีนิ่มเลยนะยิงแบบแม่น แทบจะเอาไปใช้แทน sniper ได้เลยนะครับปืนนี้ มาดูในปืนอันสุดท้ายดีกว่านะครับซึ่งปืนนี้ใหม่ล่าสุดในเวลานี้นะ แล้วก็ popular สุดๆด้วยนะครับ พลังยิงแรงที่สุดในไรเฟิลนะครับ 75,000 นะเจาะเกราะ 100% นะมี 30 ลูก reload 2.08 นะครับแรงถีบอาจจะสูงกว่าปืนเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ 1.04 แถมยังไม่พอมีเลเซอร์ด้วยครับมีเลเซอร์ลำร่องด้วยนะ มีแรงถีบนิดหน่อยครับเห็นได้นิดนึง ปืนพวกตระกูลไรเฟิลพวกนี้ครับ ถ้ามันดีๆนะปืนที่มีแรงถีบน้อยๆนะครับ เราสามารถใช้แทนเป็น sniper เพื่อยิงหัวแทนได้เลยนะครับ ปืนนี้ก็เหมาะเล่นกับ แทบจะทุกด่านนะครับแต่มีข้อจำกัดก็คือ ยิงพวกรถถังเกาะอะไรไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ยิงพวกแบบศัตรูเยอะๆพวกด่าน COOP ไม่ค่อยจะดีพวกศัตรูเยอะๆในระยะที่แบบว่ามาแห่กันมาไม่ค่อยจะดีนะฮะ จบไปแล้วนะครับกับการเลือกมา 10 ปืนที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆอาจเห็นต่างแล้วก็อาจจะชอบปืนแบบอื่นก็ได้แล้วก็ต่อไปอาจจะมีปืนดีกว่านี้ด้วยนะครับ ถ้ายังไงขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า Check it out go.